ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ One, two,
T I V
three,
S baby คิดถึงวันเก่าๆวันที่ฉันและเธอนั้นมองพระจันทร์ในค่ำคืนที่แพรวพราวแสงดาวมากมายบนนภาพร้อมกับแสงเครื่องบินที่ลอยมา
four.
ยามค่ำคืนที่หนาวเย็น แต่ก็อุ่นใจไม่อยู่ในอ้อมกอด นับเป็นช่วงเวลา ที่ฉันไม่อยากปล่อยผ่านไป อยากให้มันคงเดิมแบบนี้ อยากให้วันเวลาจากนี้ มีแค่เธอเดินไปกับฉัน คงรักกันเหมือนนิทานในฝัน นะ เมื่อนิทานในฝัน นะ เมื่อนิทานในฝัน นะ เมื่อนิทานในฝัน นะ นิทานในฝัน แสงตะวัน ค่อยๆเคลื่อนมา ทับจันทรา เลือนหายไป เป็นสัญญา ของวันใหม่ ทำให้เริ่มกังวล ว่าถ้าวันหนึ่งเธอและฉันยังต้องแยกทางจากกัน ฉันก็คงไม่ลืม จะรอจนเธอกลับมาหา เธอไม่มาคงแย่แน่เลย เธอหายไปคงอยู่ไม่ไหว จากนี้ฉันจะทำเช่นไร ก็ยังไม่รู้ แต่เธอกระซิบข้างหูแล้วบอก ว่าไม่มีไปไหนแน่นอน พร้อมดึงฉันเข้ามาซบกอดแล้วบอกฉันว่า อยากให้มันคงเดิมแบบนี้ อยากให้วันเวลาจากนี้ มีแค่เธอเดินไปกับฉัน คงรักกันเหมือนนิทานในฝัน นะ เมื่อนิทานในฝัน นะ เมื่อนิทานในฝัน นะ เมื่อนิทานในฝัน นะ นิทานในฝัน
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สลับคอร์ดและวิธีการเล่นในเพลงนิทานในฝันนะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับ ผมก็มาดูข้างล่างนะครับ แล้วก็มาฝึกตามกันนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ ในเพลงนี้นะครับ หลักๆเลยที่ใช้ทั้งเพลงเนี่ยก็จะมีอยู่แค่สามคู่นะครับทางเพื่อนนะครับ เข้าใจในวิธีการเล่นของคอร์ดนะครับ ทั้งสามคู่นี้ก็จะสามารถเล่นได้ทั้งเพลงนะครับอ่าผมก็จะยกตัวอย่างนะครับท่อนฮุกก็แล้วกันนะครับผมอ่าเพื่อนเห็นไหมครับ ก็มาดูที่คู่แรกกันนะครับ ก็จะเป็นคู่ของ G นะครับไป E minor นะครับ คู่แรกนะครับก็คือคู่ของ G ไป E minor นะครับอ่าจับคอร์ด G เลยครับ ตุงตุงตุงเล่นลงขึ้นลงขึ้น เปลี่ยนเป็น E minor ครับ ตุงตุงเล่นครับ ลงขึ้นลงขึ้นลง อ่าเล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็นจับคอร์ด G ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงขึ้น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 ลงอ่าอีกรอบนะครับ จับ G ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงขึ้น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 ลง อ่า แล้วก็ไปที่คอร์ดชุดต่อไปนะครับ ก็คือ B minor ไป C นะครับ แล้วก็ไปคอร์ดชุดต่อไปก็คือ B minor ไป C นะครับ ในคลิปสอนนี้ผมจะใช้ B minor แบบง่ายคือแบบสามนิ้วนะครับ แต่เพื่อนสามารถอัพเวลนะครับแบบสี่นิ้วหรือแบบทาบได้นะครับ แต่ว่าแบบสามนิ้วก็ไม่ได้ผิดแล้วก็เพราะด้วยนะครับ ผมจะใช้แบบนี้ในคลิปสอนนี้นะครับผมอ่าจับ B minor ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนเป็น C ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงขึ้นลงขึ้นลง อ่าเล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็นจับ B minor ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงขึ้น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 ลง อ่าอีกรอบนึงนะครับ จับ B minor ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงขึ้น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 ลง อ่าแล้วก็ไปที่คู่ต่อไปนะครับ ก็คือคู่ของ E minor ไป D นะครับ คู่ต่อไปก็คือ E minor ไป D ก็เล่นเหมือนคู่ที่ผ่านมานะครับอ่ะจับ E minor ครับ ตุงตุ้งเล่นครับ ลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนเป็น D ครับ ตุงตุ้งตุ้งเล่นครับ ลงขึ้นลงขึ้นลง อ่าเล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็นจับ E minor ครับ ตุงตุ้ง เล่นครับ ลงขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้น ลง อ่าแล้วก็มาที่คู่ต่อไปนะครับก็คือ B minor ไป C ก็จะเหมือนคู่ที่สองนะครับ สอนไปแล้วนะครับผมอ่าเพื่อนก็ลองไปทำความเข้าใจกันดูก่อนนะครับ อ่าแล้วนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นต่อเนื่องนะครับ ที่สอนไปแล้วนะครับ สักหนึ่งรอบนะครับ เพื่อนก็ลองไปทำความเข้าใจกันดูก่อนนะครับอ่าจับ G เลยครับ ตุงตุงตุง พร้อมไป ลองขึ้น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 ลอง ลองขึ้นลองขึ้นลอง ขึ้นลองขึ้นลอง ลองขึ้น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 ลอง ลองขึ้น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 ลอง อ่าก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมสามคู่นะครับ ถ้าทำความเข้าใจได้ก็เล่นได้ทั้งเพลงนะครับผม อาสำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบหนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับ อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก่อนนะครับ ลองทำความเข้าใจดูก่อนว่าทั้ง สาม คู่เล่นยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็ลองเล่นช้าๆตามผมให้คล่องก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม อาสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้ออย่าเครียดนะครับ เล่นอย่างมีความสุขนะครับ แต่ต้องเล่นบ่อยๆนะครับรับรองว่าได้แน่นอน ผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้กับเจ้ไปเล่นกันเลยไปฮึบ one two three four ลองขึ้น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 ลอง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 ลองขึ้นลองขึ้นลองขึ้นลองลองขึ้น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 ลองลองขึ้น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 ลอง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  ลองขึ้นลงขึ้นลองขึ้นลงขึ้นลอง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 ลองขึ้นลงขึ้นลองขึ้นลองขึ้นลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่ายผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับเพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับแล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับเพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม